ห้า ตัวละครจาก Anime เก่งเลยไม่ต้องฟาร์ม เมื่อพูดถึงการดำเนินเนื้อหาใน Anime เรื่องต่างๆ สิ่งหนึ่งที่เรามักจะได้เห็นบ่อยๆ ก็คือการพัฒนาของตัวเอกในเรื่องที่จะเริ่มต้นจากศูนย์ ไม่เก่งเน้นพล็อตเรื่องพาชนะไม่ก็ฟลุก จนค่อยๆ ฝึกฝนจนเทพ ซึ่งมันก็สร้างความรู้สึกผูกพันให้คนดูได้เติบโตพร้อมกับตัวเอกแหละ แต่ในทางกลับกันก็มี Anime อีกแนวที่เริ่มต้นด้วยตัวเอกในเรื่องเก่งตั้งแต่ต้น ให้เราสนุกไปกับความ โอ พี กับความเวอร์ที่ตัวเนื้อหาจะเล่า ซึ่งแอดก็คัดมาแนะนำทั้งสิ้น ห้า เรื่องด้วยกัน แต่จะมีเรื่องไหนบ้าง ไปชมกันเลย จาบามิยูเมโกะจากโคตรเซียนโรงเรียนพนัน เริ่มต้นกับตัวละครแรกกับสาวสวยผู้ชอบการพนันที่บ้าคลั่งกับวลีติดปากที่ชอบพูดตอนที่เจ๊กำลังสนุกกับการพนันว่ามาพนันอย่างบ้าคลั่งกันเถอะโอ้ยเสียงผู้หญิงนี่ไม่น่าจะไหว กับตัวละครสาวสวยอย่างจาบามิยูเมโกะจาก Anime ซีรีส์เรื่องโคตรเซียนโรงเรียนพนันที่บอกเล่าถึงโรงเรียนเอกชนชื่อดังที่ทุกอย่างในโรงเรียนล้วนแล้วแต่ใช้การพนันตัดสินทั้งสิ้นผู้พ่ายแพ้เป็นหนี้ก็จะแขวนป้ายเป็นสัตว์เลี้ยงถูกคนดุด่าว่าไอ้ขี้แพ้ จนเมื่อนักเรียนใหม่ที่ชื่อว่าแนนโนเอ้ยไม่ใช่ไอแอดเมื่อไหร่จะอยู่เล่นมุกอะไรแบบนี้ปะเนี่ย <laughs> จนเมื่อนักเรียนใหม่ที่ชื่อว่ายูเมโกะเข้ามาเธอก็ท้าพนันไปทั่วจนสร้างชื่อเสียงให้เหล่าประธานนักเรียนต่างมาท้าสู้กับเธอ ซึ่งความสามารถของยูเมโกะจังคือการสังเกตในการจับโกงของพนันครั้งนั้นๆและต่อสู้ด้วยดวงกับความมั่นใจเกินร้อยที่ตั้งแต่ตอนแรกที่เธอปรากฏตัวยูเมโกะก็ไม่เคยหวาดกลัวและมีความสุขสนุกกับการพนันทุกครั้งที่เรียกว่าไม่บ้าเกินขีดก็เป็นคนเก่งเกินฟ้าประทานเลยทีเดียวไอ้เรื่องนี้ก็สนุกนะใครเคยดูไหมใครไม่เคยดูเนี่ยแนะนำเลยครับมีใน Netflix บอกเลยว่าภาพสวยดูสนุกทุกตอนดูดิสนุกจนเสี่ยวยูกิโกะคอสเพลเยอร์ชื่อดังที่เรารับเชิญมาในงานคาฟ สองพันยี่สิบสาม ที่จะจัดขึ้น สามสิบ มิถุนายนถึง สอง กรกฎาคมณ หอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรม เอ็ม อาร์ ที ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยอย่างคอสเป็นไงแอดขายของเนียนไหม มาต่อกันที่ตัวละครฝ่ายชายกันบ้างครับกับเรื่องราวในโลกเวทมนต์คาถาผู้วิเศษอย่างศึกโลกเวทมนต์คนพลังกล้ามที่ถ้าคุณคิดไม่ออกมันคือโลกนิยายภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์ที่ทุกคนในโลกนี้มีเวทมนต์ซึ่งดูจากปานขีดๆบนใบหน้าแต่ตัวเอกของเราอย่างมาร์ชเบิร์นเดสกลับไม่มีเวทมนต์เหมือนคนทั่วไปซึ่งคนพวกนี้จะจัดเป็นคนนอกรีตที่ต้องถูกกำจัดออกไปผู้รับเลี้ยงมาร์ชก็กลัวว่าภายภาคหน้าเด็กน้อยจะใช้ชีวิตอย่างไรเมื่อไม่มีตนลุงแกเลยฝึกวิชาต่อสู้บวกฝึกกล้ามเนื้อให้มาร์ชตั้งแต่เด็กนายมาร์ชเลยกลายเป็นพวกที่มีพละกำลังมหาศาลเหนือมนุษย์ถ้าให้เปรียบเนี่ยก็คือ strength เก้าสิบเก้า แต่ int เนี่ยศูนย์อะไรแบบนั้นล่ะครับและเมื่อเขาต้องเข้ามาในโรงเรียนเวทมนต์มาร์ชจึงต้องใช้พละกำลังในการทำให้ทุกอย่างดูเหมือนใช้เวทที่มันฮาชนิดที่ว่าสุกามอนหัวแตกเลยทีเดียว <laughs> ว่าง่ายๆมันคือแฮร์รี่พอตเตอร์ฉบับ One Punch Man และชูครีมที่พระเอกของเราเก่งตั้งแต่ต้นเรื่องที่เขาสามารถใช้พลังกล้ามเอาชนะผู้ใช้เวทมนต์เก่งๆได้มากมายที่ดูไปฮาไปบอกเลย โกโตฮิโตริจาก bocchi the Rock อีกหนึ่งตัวละครสาวน้อยขี้อายเก็บตัวเข้าสังคมไม่เป็น ไม่มีเพื่อนไม่มีคนคบและไม่กล้าเข้าหาใครก่อน ที่เรียกว่าไม่มีอะไรดีเลยแม้แต่อย่างเดียวในการเข้าสังคม แต่เธอกลับมีฝีมือในการเล่นกีตาร์ระดับเทพเจ้าของฉายากีตาร์ฮีโร่ที่ไม่มีใครเคยรู้กับสาวน้อยหัวชมพูอย่างโกโตฮิโตริจาก Anime ซีรีส์เดียวดายอยากมีเพื่อนอย่าง bocchi the Rock ซึ่งตัวของฮิโตริได้รับฉายาจากเพื่อนๆในวงเรียกเธอว่าโบจิที่แปลว่าโดดเดี่ยว ซึ่งความสามารถในการเล่นกีตาร์ของน้องโบจินั้น เกิดจากการอยากมีเพื่อนที่น้องโบจิคิดว่าถ้าเธอเล่นกีตาร์เก่งต้องมีเพื่อนแน่ๆ น้องเลยฝึกฝนทุกวันทุกคืนเป็นปีๆ พร้อมความหวังว่าจะต้องมีเพื่อนกับเขาเอ้ยทำไมมันเศร้าจังเนี่ย จนเวลาผ่านไปหลายปี น้องโบจิก็กลายเป็นเทพกีตาร์ภายในตอนเดียว ซึ่งเราก็ขอนับว่าน้องเก่งตั้งแต่ต้นเรื่อง เพราะเปิดเรื่องมาน้องโบจิก็เก่งเทพทางด้านกีตาร์พอๆกับอาจารย์แดง ใครเขียนบทวะเนี่ย ใครชอบซีรีส์สาวน้อยตามฝันกับการหาเพื่อนแถมมีเพลงเพราะๆให้ฟังก็ไปดูได้นะครับ ของดีบอกเลย ขนาดอีลี่คอสเพลเยอร์ที่จะมางานคราฟของเราก็ cos นะ แถมน่ารักด้วย อิชิงามิเซนคูจาก dr Stone ถ้าพูดถึงคำนิยามของคำว่าเก่งตั้งแต่ต้นเรื่องหมายถึงอะไร เราคงจะคิดถึงตัวละครที่มีพละกำลังความสามารถในการต่อสู้ หรือว่าทำอะไรที่ดีกว่าคนอื่นๆ ในสาขาเดียวกันที่เก่งตั้งแต่ต้นเรื่องใช่ไหมครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ยความเก่งนั้นก็รวมถึงสติปัญญาด้วยนะ อย่างในกรณีของเด็กชายหัวต้นหอมอิชิงามิเซนคูจาก Anime ซีรีส์มนุษย์โลกกลายเป็นหินแต่พลังวิทยาศาสตร์จะกู้โลกให้กลับมาเป็นแบบเดิม โดยไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเอง get ไหมเพราะต้องกู้โลกไงเลยต้องเสียดอกเบี้ย <laughs> ขอโทษครับข้ามข้ามไปแล้วกัน กับ dr Stone ที่บอกเล่าเรื่องราวของแสงปริศนาที่จู่ๆก็สาปมนุษย์โลกเป็นหินทั้งหมด กาลเวลาผ่านไป สามพัน ปีที่แม้แต่พลาสติกยังย่อยสลาย เด็กชายเซนคูก็ตื่นขึ้นมาแบบงงๆ เขาจึงใช้พลังของวิทยาศาสตร์ที่เรียนมาช่วยโลกใบนี้และหาทางชุบชีวิตทุกคนที่ถ้าใครเคยดูมาแล้วก็จะทราบดีว่าตัวเซนคูนั้นไม่มีพละกำลัง แต่เขามีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เรียนและศึกษามาตั้งแต่เด็ก ที่คุณก็สามารถเป็นแบบเซนคูได้ เพียงแค่คุณอ่านศึกษาเยอะๆ คุณก็จะเก่งวิทยาศาสตร์ได้เหมือนกัน ไม่เชื่อลองกลายเป็นหินดูแล้วรออีกราวๆ สามพัน ปี ถึงตอนนั้นเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าพลังวิทยาศาสตร์ช่วยโลกไว้ได้ขนาดไหน เพราะแบบนี้เซนคูจึงจัดเป็นตัวละครที่เก่งตั้งแต่เริ่มเรื่องครับ นิชิกิกิจิซาโตะจาก lycoris recoil ปิดท้ายกับสาวน้อยที่เปิดเรื่องมาก็เก่งเทพมากๆ ที่ไม่มีใครสามารถยิงเธอโดน แต่เธอยิงเข้าเป้าฝ่ายตรงข้ามทุกดอก กับสาวน้อยกระสุนยางนิชิกิกิจิซาโตะจาก Anime สาวน้อยจอห์นวิกยิงสนั่น lycoris recoil ที่บอกเล่าเรื่องราวของสาวน้อยชุดนักเรียนที่ปกป้องญี่ปุ่นจากภัยก่อการร้ายต่างๆ ซึ่งมีจิซาโตะเป็นมือหนึ่งระดับตำนานในกลุ่ม lycoris ที่เธอจะไม่ฆ่าใคร แค่โดนกระสุนยางยิงจุดสำคัญจนพิการหรือบาดเจ็บสาหัสเท่านั้นเองบะบะ ซึ่งเธอคนนี้เคยบุกเดี่ยวอัดผู้ก่อการร้ายเป็น สิบ สิบ คนที่กราดกระสุนได้โดยไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน โดยที่เธอมีความสามารถในการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ จิซาโตะเลยสามารถหลบกระสุนได้ทุกนัด และเราจะได้เห็นความเก่งเทพของจิซาโตะตั้งแต่ต้นเรื่อง ที่ใครได้ดูต้องถูกท่าหกสูงของน้องตกอย่างแน่นอน ใครชอบจอห์นวิกฉบับสาวน้อยต้องไม่พลาดบอกเลย เตรียมพบกับเหล่าคอสเพลเยอร์ชื่อดังในงาน Craft สองพันยี่สิบสาม งานคอสเพลย์สุดยิ่งใหญ่แห่งปี สามสิบ มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคมนี้ ณ หอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรม เอ็ม อาร์ ที ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย โดยผู้จัดงาน Thailand Game Show